สวัสดีครับ วันนี้ 9D Tip and Trick นะครับ เรามี solution เด็ดๆโดนๆนะครับ มาให้พวกเราได้ดูกันนะครับ เคยมีปัญหากันบ้างไหมครับ เวลาที่เราทำ solution terminate หรือ test ระบบที่เป็น solution ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Cat 5e Cat 6 หรือ Cat 6a ก็ตาม ปรากฏว่าค่า test ไม่ค่อยดีเลย วันนี้นำเสนอตัวนี้ครับ ที่จะเป็น Modular Jack Cat 6 ที่เป็นตัว AK Series นะครับ เรามาดูความเด็ดความโดดของมันกันครับ อันดับแรกเลยครับ ต้องบอกว่าด้วยการดีไซน์ contact ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ที่มีดีไซน์เป็นแบบ2 layer ทำให้ค่าประสิทธิภาพที่เป็น next เนี่ยครับจะดีกว่าชาวบ้านทั่วไป และต้องบอกว่าเขาการันตีคุณภาพด้วยนี่เลย สถาบัน ETL Intertech นะครับ มีการ test qualify สินค้าตัวนี้ทุกตัวเลยครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการ terminate หรือการเข้าหัวตัวนี้ทำยังไงบ้างนะครับ อันดับแรกฝาครอบ cover cap ตัวนี้เปิดออก จากนั้น เอาสายแลนมาครับทำการปอกสายนี่นะครับด้วย LIMAZ นะครับที่เป็นตัว crimp tool ตัวนี้นะครับ มีฟังก์ชันในการปอกสายได้ด้วยนะครับใส่เข้าไป ปอกสาย อะไรที่ไม่จำเป็นครับนี่ rip cord ตัดทิ้ง แกนกลางนะครับที่เป็นตัว cord filler นะครับ ตัดทิ้งเหมือนกันตัดให้ชิดพอดีเลย จากนั้นเราทำการเข้าสายนะครับ โดยที่เรามาพิจารณาหรือว่าดูตัวหัว modular jack ตรงนี้ก่อน จะเห็นว่ามันจะมีตัวโค้ดสีบอกอยู่นะครับ ฝั่งน้ำเงินกับน้ำตาลไม่ค่อยมีปัญหาอะไรครับ แต่ฝั่งที่เป็นตัวของส้มเขียวเนี่ย จะเห็นว่าจะมีด้านบนกับด้านล่างของตัวอักษรนะครับ จะเป็นตัว A และก็ B จะเห็นได้ว่าถ้าเป็นโค้ด B นะครับ เบอร์ 3 ก็คือจะเป็นขาวเขียว เบอร์ 6 เป็นเขียวครับ เบอร์ 2 เป็นส้มนะครับ แล้วก็เบอร์ 1 เป็นขาวส้มถ้าเราเรียงแบบนี้ได้แล้วนะครับ เรารู้แล้วเป็นยังไงก็มาเรียงสายกัน เราทำการจัดสายนะครับ ให้มันอยู่ในระนาบนะครับของตัวสติกเกอร์ตัวนี้ก่อนนะครับ น้ำตาลนะครับ น้ำเงิน ส้มนะครับ แล้วก็เขียว เราแยกสายตรงนี้นะครับ ออกเป็นสี่มุมแบบนี้ จุดสำคัญอย่างหนึ่งของประสิทธิภาพเลยคือ เราต้องเอาตัวแจ็คเก็ตตรงนี้ไว้บริเวณตรงกลาง ไว้ตรงกลางเลยแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะทำการเอาสายเรียงเข้าไปในแต่ละจุดเลยนะครับ กดเขาเข้าไปครับลงไป2คู่ละคู่ที่3คู่น้ำตาล และคู่สุดท้ายคือคู่สีส้มนะครับ เราทำการเรียงสายเอาสายพาดผ่านไปในร่องนะครับ จะเห็นว่าการเอาตัวเปลือกแจ็คเก็ตไว้ตรงกลางทำให้ระยะระหว่างคู่สายเนี่ยค่อนข้างพอดีกัน จากนั้นพระเอกของเราครับ นี่เลยเครื่องมือ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวของ LIMAZ นะครับ Termination Tool นะครับเขาดีไซน์ออกมาให้สามารถเข้าสายพร้อมกันทั้ง 8 เส้น อัตโนมัติเลยนะครับ นี่เปิดแบบนี้นะครับ เราเอาสายนะครับที่เข้าหัวแล้ววาง ประกบลงไปแบบนี้ จากนั้นก็ทำการ นะครับบีบ สายจะถูกตัดอัตโนมัติเลยนะครับ ทั้ง8เส้น เรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้วนี่ เพื่อความแน่นเราก็ประสิทธิภาพนะครับ เราก็เอาตัวฝาครอบตัวนี้ มาปิด เรียบร้อยครับ นี่นะครับดังนั้น solution ของเราถ้าอยากได้สินค้าคุณภาพสูงนะครับ ค่า loss แบบโอ้โหดีๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ LIMAZ ที่เป็นตัว AK Series ตอบโจทย์ในทุกกรณีครับ เพราะตัวนี้เราทำการส่งทดสอบนะครับกับสถาบัน ETL Intertech ทั้ง solution ที่ต่างประเทศนะครับ ก็สามารถ test ผ่าน Cat 6 Solution ที่เป็นแบบ 6 Connector เลยด้วยกันครับ โอเค ฝากตัวนี้ไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ